ยังอยู่กันที่ตัว Data Studio นะครับ ก็คือ datastudio.google.com เนาะ แล้วก็เป็นข้อมูลของธนาคารเวลาเพื่อนวัยสุขนะครับ อันนี้เขาชื่อเพื่อนวัยสุข แต่ว่าผม ชอบเรียกกันเล่นๆว่าสั้นๆว่าวัยสุข มันก็เลยติดปากนะครับ จริงๆคือเพื่อนวัยสุขนะครับ ต้องบอกชื่อเต็มเดี๋ยวพี่ๆเขาสับสนนะครับ ยังอยู่กันที่ข้อมูลนี้เพราะว่า ก็มีคนชอบมาถามนะครับว่าธนาคารเวลาเนี่ยมันทำกิจกรรมอะไรกันได้บ้างนะครับ มันทำอะไรนึกภาพไม่ออกนะครับ จะจัดยังไงดี เดี๋ยวก็จะเป็นแต่จิตอาสาหรือเปล่า ก็มาดูข้อมูล ที่ทางธนาคารเวลาเพื่อนวัยสุขเขาบันทึกไว้แล้วกันเนาะว่า ธนาคารของเขาเนี่ย ใช้กิจกรรมอะไรเพื่อบันทึกเวลาหรือได้ช่วยเหลือกันบ้างนะครับ นี่ครับทั้งหมดเห็นไหมครับว่า มันสามารถแบ่งเป็นหมวดได้เลยนะ เหมือนที่ผมเคยเกริ่นเนาะมาดูกันทีละอันเลย การจัดทำทำให้จัดหาให้มันทำอะไรได้บ้างนะครับ ก็คืออันแรกเลย นี่ครับ หาต้นไม้มาให้ต้นตะลิงปิง หาใบย่านางเห็นไหมใครให้อะไรเราสามารถมาบันทึกให้เวลาตอบแทนเขาได้หมดเลย ยกของให้ เก็บเก้าอี้ ล้างตู้ไอติม ช่วยซื้อยา ช่วยทำสายรัดหน้ากากให้ อันนี้เราก็ให้เราก็ได้ใช่ไหมครับ ช่วยทดสอบสายรัดหน้ากากเราก็ให้เครดิตเขาได้เหมือนกันนะครับ ช่วยแบ่งปันต้นไม้นะครับ ช่วยหาผงกล้วยดิบนะครับ ช่วยแบ่งปัน ถังขยะอินทรีย์นะครับ ช่วยปักชุนเสื้อให้ ช่วยงานธนาคารเวลาเห็นไหมมาประชุมแล้วก็ให้เครดิตเขาได้เหมือนกัน มีอะไรอีก ทำการ์ดให้ ให้ความช่วยเหลือเขาไม่ได้ระบุใช่ไหมหายาให้นำของมาให้ซื้อยาให้ ช่วยหาร้านซ่อม iPad อันนี้ก็ได้นะครับไปดูหมวดอื่นนะครับ คลิปนี้เราเจาะเรื่องนี้เลย เรื่องกิจกรรม ทีนี้กิจกรรมในหมวดความรู้การศึกษาหลักเข้าไปดูนะครับ มีอะไรบ้าง สอนใช้ไลน์พาเที่ยวก็ได้ ถ่ายทอดประสบการณ์ อันนี้มีคนไปบวชมา สมาชิกเขาไปบวชมาก็ถ่ายทอดประสบการณ์ เราฟังแล้วเราก็ตอบแทนเขาด้วย คะแนนก็ได้นะครับ สอนภาษาอังกฤษออนไลน์ สอนการใช้มือถือผ่านคลิป สอนโอนรูปเข้าไลน์ก็มี ตอบปัญหาธรรมะวันวิสาขบูชาก็มี สอนทำสไลด์ อันนี้เหมือนพาเที่ยวเหมือนกันเนาะ อันนี้เหมือนพาเที่ยว อันนี้ก็พาชมวัดนะครับ ให้ข้อคิดทางธรรมะก็เหมือนตอบปัญหาทางธรรมะนะครับ แบ่งปันต้นไม้ถังขยะอินทรีย์ทำคลิปรีวิวหนังสือ มีการรีวิวหนังสือ ตรวจสอบบันทึกข้อธรรมลงโน้ต สอนภาวนา อ่านหนังสือธรรมะ แจ้งข่าวปลอม สอนกรอกพงด เป็นพี่เลี้ยงเรียนภาษาอังกฤษก็ได้นะครับอ้าวไปดูกิจกรรมหมวดอื่นครับ อาหารเครื่องดื่มล่ะ นี่ก็เป็นประมาณนี้ ผมไม่อ่านให้ฟังแล้วกันเนาะเหนื่อย ค่อยๆดูไปแล้วกันครับ ถ้าตรงไหนมันเร็วไปคุณผู้ชมพอสไว้ได้นะครับพอสเพื่อที่จะหยุดดูได้ ที่ผมชี้เนี่ยเพราะว่าเห็นมัน คำมันหายไปก็เลยมาชี้ให้มันมี pop-up ขึ้นมาจะได้อ่านได้สะดวก ไปทำอาสาสมัครก็บันทึกได้นะครับ นี่เหมือนธนาคารเวลาเพื่อนวัยสุขเนี่ย เขาไปทำจิตอาสามาเขาก็มาบันทึกกันนะครับ ล้างเสื่อเช็คสต็อกงานอาสาที่บันทึกเนี่ยดูเหมือนเขาจะตกลงกันก่อนนะคุณผู้ชมว่าเขาจะทำงานอาสาช่วยที่สวนโมกใครไปทำก็มาบันทึกนะครับ อันนี้ก็เป็นงานอาสาเหมือนกัน แล้วก็งานกิจกรรมเรียนรู้พวกผลิตคลิปนะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นพวกเกี่ยวกับธนาคารเวลานี่แหละ มาทำคลิปทำเอกเอ้ยไม่ใช่ทำเอกสาร <laughs> บันทึกเอกสารเกี่ยวกับธนาคารเวลา ประชุมเราก็สามารถให้ได้นะ ถ้าเราตกลงกันเนาะว่า มาประชุม ก็สามารถให้คะแนนได้นะครับ ให้ที่พักแนะนำร้านอาหาร เปิดห้องให้พัก หลังๆไอ้ตัวหลังๆนี้มันเหมือนมันไปที่เดียวกันเลยไหมคุณผู้ชม เนาะ น่าจะไม่มีแล้วล่ะครับ กิจกรรมก็น่าจะประมาณนี้ไหมครับ นี่ครับโอเค นี่เป็นพวกติดรถกลับบ้าน เป็นชื่อสมาชิกครับ ก็พอเห็นภาพนะครับว่าธนาคารเวลานี้มันจะ ทำกิจกรรมอะไรกันได้บ้าง มันจำเป็นต้องจิตอาสาอย่างเดียวหรือเปล่านะครับ หรือว่ามันจะบันทึก ด้วยกิจกรรมอะไร ถ้ามาดูตรงนี้ก็จะเห็น อีกเหมือนกันนะครับ อย่างเช่นเหมือนแบบนวดให้กันเนี่ย แพทย์แผนไทยเนี่ย ก็สามารถบันทึกได้ เห็นไหม พาเพื่อนไปทำธุระ อาหารเครื่องดื่ม อย่างนี้จัดกิจกรรมกันเหมือน สร้างบรรยากาศก็ได้นะครับ ของธนาคารนี้เขานะ แล้วแต่ธนาคารของคุณผู้ชมแล้วกันว่าตกลงว่าจะให้เครดิตกันในกิจกรรมอะไรกันได้บ้าง ตกลงกันนะครับ ก็ให้ได้นะครับ จัดประชุมจัดกิจกรรมนะครับ อันนี้มันไม่ได้เป็นหมวดแบบตัวนี้นะครับ อันนี้มันคือเหมือน เอาตารางมาคลี่ให้ดูว่ามันเกิดขึ้นกี่ครั้งชื่อมันก็เลยจะไม่ มันก็เลยจะซ้ำ เพราะฉะนั้นดูจากนี้ที่ผมนำเสนอให้ดูก็จะเห็นภาพมากขึ้นว่ามันเกิดกิจกรรมอะไรบ้างนะครับ